สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนค่ะมาเสาร์นี้มาเด้อพี่น้องมากินข้าวหอยจูบหน่วยใหญ่ๆจ้ะ
มาเด้อ หน่วย นี่
หอยจูบหรือว่าหอยขมนะคะ
กิน
อยากกินเดี๋ยวก่อนเขาจูบได้เลยไหม
อืม จูบอืม
โอ้ยหน่วยใหญ่เต็มปากเต็มคำดีเอาลงข้างล่างตัวนี้
อืม
น้ำแม่
นะ
โอ้ย
อืมโอ้โอ้โอ้ยอ่ะ
น้ำน้ำ
นั่ง
อืม
อืม
อืมหน่วยใหญ่
ไม่ไงจับ
โอ้ย
หน่วยใหญ่เต็มปากเต็มคำไหนเธอจะกินอะไร
ฉันจะกินหอย
จูบบ่เลย
ฉันอยากกินหอย แซ่บแบบพี่น้องหน่วยใหญ่ค่ะ
อืม
หอย
อืม
อันนี้เขาเขาจับมาในสาเขาเนาะตัวนี้หน่วยใหญ่
แมน
แต่ว่าหอยขัวน่ะเอาไปส่งพี่น้องจ้ะกะพี่น้องกะรอคิวในเด้อค่ะ
โอ้ยไอเค็ม
แมน
อ่า
จักสิหาได้หลายได้น้อยส่ำใดบ่ฮู้บ่มั่นใจคือกันจักสิได้จักคนเนาะค่ะว่ากับเพิ่นก็สั่งไว้หลายก็ผู้ใดเพิ่นสั่งก่อนก็ให้เพิ่นก่อนค่ะโอ้ย
อืมดูดบ่ออก
ออกบ่ อืมอืม
อืมแซ่บ
แบบเบื่อ
หัวใหญ่
เอามาเอามา
มันขมๆนี่เนาะซื้อก็กินได้วะ
ห่วยอืมอืม
เขาดูดได้เลยสิหอยจูบสิหอยจูบนี่เชียวโต
อร่อย อืม
แบบ
ขาไก่
อาสิ
เรือลูก
หาไก่เลือลูกคนให้กินแต่กระบอกหอย
ใส่มือเด้อพี่น้อง
แต่เด็กหน่อยอยู่เพื่อนเฮาเขาก็มักกินบักหอยสุคนอยู่เนาะ
อืม
แต่บัดนี้ไปโรงเรียนก็เลยบ่ได้จูบลบมาเพิ่นติสิมาจูบ
อืม
อืมอร่อยจังเลย
น้ำอีกนะ
ครับได้ครับ
เอามา
เดี๋ยวแม่จะจิ้มให้อย่าเพิ่ง
เอาตับจิ้มให้เอง
อย่าจิ้มให้เองจิ้มเป็นไหม
อืม
เป็น
ไม่เป็นหรอก
ถ้าเป็น
เอามาปล่อยได้สองปีเนาะ
อ่ะแม่นจะเอาเอาไดมาเอาหน่วยหน่อยๆเพิ่นไปเทไว้ไหมคะพี่น้อง
แม่นหน่วยใหญ่
เพิ่นเขาไงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวสิไปสู่ก็ต้องเขาไงมาอีก
บ่อที่สูบป้ามื้อนั้นแหละ
มาจ้ะ
หลังบ่อ
แต่ที่ขัวมาหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น
มาใหญ่กว่านี้
ลำโปมือ
ไปตาไปเฮ็ดอันนี้ไหมเอาไปแพ้พันธุ์ไหมเนาะ
อืม
พี่น้องโอ้ยเป็นยวง
อะไร
จูบยักษ์
อืมอร่อยจังอืมใส่มือกินเลย
อ่ะ
อืมอืมยำบ่ขาด
มันหัวใหญ่เนาะ อร่อยเด้อพี่น้อง หอยกัวสิแซ่บกว่านี้เด้ เพราะว่าหอยกัวมันกรอบ
มา นี่ ก็เปลือกเลย
วุ่นวายจริงเลย ไอตัวน้อย
เอา
ที่จริงสิว่างไว้นี่แหละแต่ผู้ชายก็มานั่ง
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ว่า
นะ
เอาอีกเนี่ย <laughs> มานั่งกินแต่ให้เธอนี่ฉันก็บ่ต้องกินละล่ะ
เนี่ย
ครับครับ ก็เอาลูกเล็กๆให้เธอ
อืม อืม
อร่อยมากไหม เยี่ยมไหม
อยาก
อ่ะ
อืม อืม
อืมอร่อยจัง
อะไรเนาะที่ใส่เปลือกบัน
เอาเธอเอาไปก่อน
<laughs> เอาไว้ข้างหลังนั่นแหละ
นั่นละนั่นละ
มันมีธกสสิมาก็เลยอยู่บ้าน
ก่อนออกลงทงลงทากินก่อน <laughs> เอาก็ซ้อมมาเดี๋ยวกะจังสิออก
อืม เดี๋ยวบ่กินหรอก
ไม่กินแล้วก็ไม่ต้องกินหอย
อืม ตอนกินข้าวไปแล้ว
ไอ้ตื่นกินหลาดนาไปตั้งแต่ดึกอ่ะ ไปหลาดนาไปทายพี่น้องเมืองครับ ร้านหน้าผักรวมหมูยางแสบพี่น้อง
ผักในสวน
แม่นจ้ะ ผักในสวนกับทรงทางไก่กับบ่ทันได้ <laughs> บ่พอกันออเดอร์ก็เต็ม
ยัง
บ่ได้ทายตอนไปขายให้เบิ่งสามพี่น้องอัน
ขายเมื่อวานก็ได้พันกว่าบาทมั้ง
ไปลงหมองเดียวเนาะเพิ่นเหมา เหมาเลย
อืม
อืม เออขาไก่เหรอ <laughs> อร่อยไหม
อืม
อืมเออ
แค่ในแต่พัดดูซื่อๆพี่น้อง
แม่นบ่
เขาบ่เคยกินหรอก
คันได้ดูเลย
อืม
อีกอย่างนึงสิกินแกงขี้เหล็กเนาะ คือแซ่บเนาะ แกงขี้เหล็กคันคันบ่ได้ดูดก็บ่มันนี้ <laughs> มันขมหน่อยๆเนาะ แล้วพอเขาเอิ่นหอยขม
หอยขม
น้องผม
ไปเถอะไปเล่นเถอะเธอ มันจะเขาสำนักซะล่ะ
อืม ดูไม่ได้อ่ะ อืม อืม ร้อย
อืม
เราเอานี่นั่นนี่นะ
อืม
แม่มันไม่เหมือนหอยนานะลูก มากินหอยนา ตอนนี้มันเป็นหอยขมตัวเองกินไม่ได้ อืม เป็นหน่วงเลย
อืม อืม
มันไงเป็นหน่วง
แม่ กินหอยแม่
เดี๋ยวเอานี้ให้
อืม ตอนนี้ดักกวง ใครมากิน
ซื้อก็ไปถิ่มแทนเหรอ
มา อืม
นะ
อีกแน่ โอ้ยมานั่งข้างนี้
อืม
เสียวหายเออ
อืม
กินหอยจูบต้องกินออกให้หมด
กินเมิดหน่วงอย่าไปยองตามันสิแสบ
นะ อืม แซ่บ แซ่บพอกันกับหอยจูบเลยโอ้ยหอย มันขัว หัวไง
ไม่
น้ำหนัก
ไม่เอาให้แล้วกับมันหยาบแบบมันบอกคือหอยนา
อืมมันหยาบ อืม
เดี๋ยวแม่จะไปซื้อหอยนามาให้ หอยนาแถวบ้านเฮามันบ่มีอยู่นี่หายาก
มีแต่สองจอม
มีแต่อยู่สองจอม มิวสิกกินหอยนาดีดีค่ะพี่น้อง อืม แซ่บนะ
อืม
เนาะ
อืม
ตอนนี้มันก็เป็นหอยอันนั้นไหม หอยหยังกอที่เฮาไปงมอยู่หนองขู่หอยสายแม่นเฮาเฮาเอามามาถิ่มไว้
หอยทราย หยอดปากแดง
อืม โอ้ย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
ๆอืม
ได้เวลาสิจบคลิปแล้วเด้อบาวสวิตดูดอย่างเดียวเลย เฮากินข้าวบ่หมดเด้อ
หอยนี่ก็หลายนี่หอย หอยทรายนี่หลายหน่วยอยู่
หอยสาย
ปากมันจะออกแดงๆเปลือกปากมัน
อืม ครับ
อืม
ดู
คนมักดูด
มักจูบ อืมมันนัวไหม ไงค่ะ
อืม
ถ้าดูคอยรับตา
อืม
ปิ่น
แล้วเหลืออืมหัวนี่ไหม
อื
อืม
ม
ไง
เอา
ออกอ่ะ
ออกแล้วเนาะ
อืม
โอ้เป็นหยวงเลย
อืม
เปลือง
ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บๆนำกันตอนออกไปเฮ็ดงานทำมาหากินเนาะ
นะ
เออจะเป็นดูกัก
อืม
<laughs> ระวังมันลุกเขาคอเด้อ
อืม ไม่ออก ดูดากก่อน อืม
อืม